ครับสวัสดีครับชาวเทศบาลตำบลหินตกทุกท่าน กับผมนายกเม่นนะครับนายกเทศมนตรีตำบลหินตก วันนี้ก็มา ตรวจความพร้อมนะครับในการเปิด ศูนย์ ออกกำลังกายในร่มนะครับที่ว่าฟิตเนสนะครับถ้าตอนนี้ก็เตรียมความพร้อม เต็ม 100% นะครับมีเครื่องออกกำลังกายครบทุกชนิดนะครับบริหารไหล่แขนขาหน้าท้องนะครับทุกส่วนของร่างกายนะครับ ก็ทางเทศบาลตำบลหินตกขอเชิญชวน ประชาชนผู้รักสุขภาพทุกท่านนะครับ เข้ามาใช้บริการ ศูนย์ออกกำลังกายในร่มนะครับที่ศูนย์กีฬาและนันทนาการของเทศบาลตำบลหินตกนะครับตั้งอยู่ที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติหมู่ที่ 6 นะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับคนที่รักสุขภาพทุกท่านนะครับ ทางเทศบาลตำบลหินตกนะครับเล็งเห็นถึงความสำคัญ เรื่องสุขภาพของประชาชนในเขตเทศบาลตำบลหินตกนะครับ ก็เปิดให้บริการสำหรับ ประชาชนทุกช่วงวัยนะครับตั้งแต่เด็กเยาวชนประชาชนและก็ผู้สูงอายุนะครับ เทศบาลตำบลหินตกจะเปิดให้บริการศูนย์ออกกำลังกายในร่มตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคม 2567 นี้เป็นต้นไปนะครับตั้งแต่เวลา เที่ยงจนถึง 2 ทุ่มนะครับทุกวันนะครับเปิดทุกวัน นะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่าน ที่ไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับเข้ามาใช้บริการศูนย์ออกกำลังกายในร่มของเทศบาลตำบลหินตกได้นะครับ ตอนนี้ก็มีเครื่องออกกำลังกาย ติดตั้งอยู่นะครับพร้อมจะรองรับสำหรับผู้ที่รักสุขภาพนะครับ รักที่จะบริหาร แขนขาไหล่ต้นคอหน้าท้องนะครับมีพร้อมทุกอย่าง นะครับวันนี้เรามีลู่วิ่งนะครับมีลู่วิ่งด้วย มีลู่วิ่ง3เครื่องนะครับมีลู่วิ่ง3เครื่องนะครับติดตั้งไว้ให้บริการครับสำหรับผู้ที่จะมาออกกำลังกายนะครับศูนย์กีฬาและนันทนาการนะครับจะมี เครื่องออกกำลังกาย ที่มี safety นะครับป้องกันความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับในขณะออกกำลังกาย อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับกำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งไฟฟ้า อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับเราก็สามารถที่จะหยุดการใช้งาน เครื่องออกกำลังกายนี้ได้นะครับโดย Safety Safe ของเรานะครับเนี่ยครับ ถ้าเราถอดปลั๊กออกนะครับ ถอดปลั๊กออกนะครับเครื่องออกกำลังกายจะหยุดทันทีนะครับนี่คือเป็น Safety Safe สำหรับ เครื่องออกกำลังกายในศูนย์กีฬาและนันทนาการของเทศบาลตำบลหินตกนะครับ แล้วก็มีเครื่องสั่นนะครับมีเครื่องสั่น นะครับมีเครื่องสั่นมีเครื่องออกกำลังกาย ช่วงต้นขานะครับช่วงต้นขามีครบ ทุกแบบนะครับมี เครื่องยกน้ำหนักด้วยนะครับใครที่ต้องการสร้าง กล้ามนะครับสร้างมัดกล้ามเนื้อใหญ่ให้กับร่างกายก็มีเครื่อง ยกน้ำหนักมี เวทนะครับมีเวทนะครับมีสำหรับยกสร้างความแข็งแรงให้กับ แขนขาตรงนี้นะครับ
พี่กวางเทศบาลตำบลหินตกนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหินตก สังกัดอยู่กองการศึกษานะคะ วันนี้พี่กวางก็จะแนะนำเครื่องเล่นนะคะ ในศูนย์ฟิตเนสของเรานะคะ อันนี้เราเรียกว่าเครื่องเล่นลู่วิ่งไฟฟ้ามอเตอร์นะคะ วิธีการใช้นะคะจะมีตัวหน้าปัดนะคะ ไว้คอยบอกนะคะ ว่าเราต้องการระดับความเร็วที่เท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นผู้สูงอายุก็อาจจะ speed เครื่องให้มันช้าลงนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีตัวปรับระดับความเร็วได้นะคะสำหรับเครื่องต่อไปนะคะ เครื่องที่ 2 ของเราวันนี้นะคะ เราเรียกว่าเครื่องสั่นบริหารกล้ามเนื้อนะคะ วิธีการใช้ก็คือเราจะขึ้นมายืนนะคะ ขึ้นมายืนบนเครื่องสั่นบริหารกล้ามเนื้อนี้นะคะ ขึ้นมายืนในลักษณะแบบนี้ แล้วก็ปรับความต้องการของเรานะคะ ว่าจะให้เครื่องสั่นระดับไหนแล้วยืนก็คือเท้าทั้งสองข้างเนี่ยจะต้อง ยืนให้กระชับนะคะ แล้วก็เปิดสวิตช์การทำงานหน้าเครื่องนะคะ แล้วก็หลังจากที่ว่าใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ปิดเครื่องค่ะ แล้วก็ลงจากตัวเครื่องได้เลยนะคะ เครื่องออกกำลังกายจักรยานค่ะ เครื่องออกกำลังกายจักรยานนี้นะคะ ของเราเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะ 1 2 3 4 นะคะ จะมี 4 เครื่อง ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องออกกำลังกายจักรยานเหมือนกับ 4 ตัวตะกี้นี่นะคะ วิธีการใช้ก็คือจากยืนออกกำลังกายเนี่ยก็จะมาเป็นนั่งนะคะ แล้วก็ปั่นนะคะ เครื่องออกกำลังกายจักรยานของเรานะคะ แบบนั่งเนี่ยเทศบาลได้จัดไว้ให้นะคะจำนวน 3 เครื่องนะคะ เราสามารถที่จะเลือกเล่นกันได้นะคะสำหรับลูกตุ้มเหล็กที่เราเห็นนี้นะคะ เราเรียกมันว่าดัมเบลนะคะ ดัมเบลเนี่ยมีหลายขนาดมีหลายกิโลนะคะ ให้เราได้เลือกใช้นะคะ เครื่องดัมเบลนี้เนี่ยใช้สำหรับบริหาร กล้ามแขนนะคะ เครื่องเล่นออกกำลังกายชนิดนี้นะคะ เราเรียกว่าเครื่องซิทอัพหน้าเอียงนะคะ นี่ก็สำหรับบริหารหน้าท้องนะคะ
ศูนย์ออกกำลังกายในร่มของเทศบาลตำบลหินตก ทางเทศบาลตำบลหินตกนะครับก็ได้จัดให้มีเจ้าหน้าที่มาคอยให้บริการให้คำแนะนำสำหรับผู้ที่มาออกกำลังกายนะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้ เครื่องออกกำลังกายแต่ละชนิดแต่ละประเภทนะครับก็ขอให้ ทางผู้ที่จะมาใช้ศูนย์ออกกำลังกายในร่มนะครับเกิดความมั่นใจนะครับเมื่อมาใช้ เครื่องออกกำลังกายแล้วก็จะได้รับความปลอดภัยในการใช้เครื่องออกกำลังกาย ก็ขอเชิญชวนตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปวันศุกร์ที่ 18 ตุลาคม 2567 นะครับ เชิญชวนเข้ามาใช้บริการศูนย์ออกกำลังกายในร่มของเทศบาลตำบลหินตกนะครับ ตั้งแต่เวลาเที่ยง 12.00 น. ถึง 2 ทุ่มนะครับ 20.00 น. ของทุกวันนะครับ